ไม่ต้องมีประสบการณ์ก็สามารถทำได้ หลายๆ คนมีความเข้าใจผิดว่า ฉันไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อน คงไม่สามารถทำได้ แต่ความจริงแล้ว การทำธุรกิจเครือข่ายไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์มาก่อน เพียงแค่มีความมุ่งมั่นในการที่จะประสบความสำเร็จ เพราะจะมีทีมหรือ upline คอยสนับสนุนการทำธุรกิจ ให้ความรู้ สอนทำการตลาด ตลอดจนให้กำลังใจคำแนะนำเมื่อเจอปัญหา สรุปก็คือ มีคนสอนทำธุรกิจให้เราฟรีๆ หรือมีค่าใช้จ่ายน้อย เพราะ upline หรือแม่ทีมเขาจะได้ผลตอบแทนจากที่ธุรกิจของเราเติบโต ยิ่งเรามียอดมากรายได้เรามาก เขาก็จะได้มากตามไปด้วย ได้กันทั้งสองฝ่าย เพราะแผนธุรกิจออกแบบมาให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube